แก้ปัญหาคอมไม่ยอมปิดเครื่อง รีสตาร์ทเอง ไปที่ This PC คลิกขวาเลือก Property จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เลือกที่ Advanced System Setting หลังจากนั้นจะขึ้น Pop up หน้าต่าง System Property ขึ้นมา ให้เลือก Advanced เลื่อนลงมาดูหัวข้อ Startup and Recovery กด Setting ขั้นตอนสุดท้ายดูหัวข้อ System Failure เอาเครื่องหมายถูกออกจากหัวข้อ Automatically Restart กดโอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ